อันนี้เป็นไหมชุดที่2นะครับทุกท่าน เป็นพันธุ์หน้าแว้นะครับผม นี่ครับจะมีดอกที่หัวที่คอเห็นไหมครับ ก็นอนใหญ่เช่นเดียวกันนะครับผม จริงๆหน้าแว้นี้จะสุกตั้งแต่ ช่วง2วันก่อนนะครับผม แต่ทีนี้พอดีว่าอากาศหนาวช่วง1สัปดาห์นะครับผมก่อนที่ผ่านมา เย็นมากแล้วก็ทำให้ไหมเนี่ยลุกช้านะครับทุกท่านนะครับผม หลังจากนั้นเราก็เลย ชะลอให้เขาสุกไล่ๆเลี่ยกันนะครับผมจะได้เคลียร์ออกพร้อมกันนะครับ อันนี้เป็นไหมพันหน้าแวนะผมเป็นพันธุ์ที่เหลือจาก เราจะส่งให้พี่ที่สั่งไปนะครับผมชุดก่อนนะครับผมช่วงประมาณวันที่ 14 15 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็นอนใหญ่แล้วนะครับทุกท่าน ก็กำลังกินอาหารนะครับผม พันธุ์พื้นบ้านตัวเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับท่านตอนช่วงที่ยังอยู่วัย 1-3 นะครับผมแต่พอเข้าสู่วัยใหญ่ในตัวเขาจะโตขึ้นเร็วมากนะครับ ช่วงนี้ต้องระวังนะครับทุกท่านอากาศเปลี่ยนแปลงเยอะบ่อยนะครับผมแล้วก็อาจจะส่งผลให้ ไหมที่เราเลี้ยงเนี่ยเจ็บป่วยแล้วก็ตายได้ง่ายนะครับผมโดยเฉพาะช่วงนี้จะเป็นเรื่องอากาศร้อนแล้วก็อุณหภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมานะครับผม ซึ่งจะส่งผลให้ตัวไหมเราที่เลี้ยงเนี่ยอาจจะอ่อนแอแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็ตายง่ายนะครับผมเราต้องระมัดระวังนะครับผมแล้วก็คุมเรื่องการให้อาหารนะครับทุกท่าน ก็ให้อาหาร ให้เหมาะสมหน่อยนะครับผม นี่ก็ให้เขากินไปก่อนนะครับท่านเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะให้ใหม่นะครับผม เพราะเราจะทำการขยายกระด้งแล้วก็นำไปไว้ที่ชั้นวาง กระด้งมอนนะครับกระด้งเลี้ยงไหมนะครับผมหรือว่าเขียงมอน หรือว่าแข้งมอนนะครับผม ไอชุดนี้ก็จะได้ประมาณ4กระด้งนะครับทุกท่านเวลาโตเนาะนะครับผมเราขยายออกนะครับผมซึ่งรอบนี้เนี่ยจะได้ไหมอยู่ประมาณเกือบ20กระด้งนะครับทุกท่านนะครับผม ซึ่งไหมที่เลี้ยงอยู่ชุดนี้จะมีอยู่ประมาณ4สายพันธุ์นะครับผม นะครับ ก็จะมีนางน้อยพันหนาแว้นะครับผมพันนางอึ่งนะครับผมมีทับทิมสยามผสมนางน้อยนะครับผม